อะไรคะนี่ถอดทำอะไรคะลูก
พุดดิ้งสดใสแล้วก็อาราเมลค่ะใครทานยกมือค่ะ
มันคืออะไรอ่ะลูก
มันคือพุดดิ้งสดใสกาก้าอาราเมลใครทานยกมือค่ะ
มันมันเป็นอาหารหรือมันเป็นขนมมันเป็นขนมล่ะลูกเป็นน้ำหรือเป็นอะไรลูก
ขนม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพุดดิ้งสดใสแล้วก็อาราเมลใครทานยกมือค่ะ
อันเท่าไหร่คะ
ร้อยสิบบาทค่ะ
อันเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบบาทค่ะ
มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อพุดดิ้งสดใส อาราเมลใครทานยกมือค่ะ
มันชื่ออะไรนะเอาอีกทีที่
พุดดิ้งสดใสกาก้าอาราเมลใครทานยกมือค่ะ
<laughs> ไม่ชื่อมันยาวอ่ะ ชื่ออะไรเอาใหม่สิ
พุดดิ้งสดใส
ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้
เออจ้า